สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาร์กี้ ราศรีเปลี่ยนทรงผมใหม่เปรี้ยวจี๊ดรอต้อนรับลูกแฝด ทายาทหมื่นล้านใกล้จะคลอดแล้วค่ะ อีก2 เดือนกว่าๆ จะได้เห็นหน้าลูกชายลูกสาวฝาแฝดของป๊อก ภัสสรกร และมาร์กี้ ราศรีจิราธิวัฒน์ที่หลายๆคนต่างรอคอย และในระหว่างนี้เรามาดูคุณแม่ของน้องแฝดไปพลางๆก่อนค่ะ พอล่าสุดนี้มาร์กี้ได้แปลงโฉมด้วยการเปลี่ยนแปลงทรงผม ที่หลายคนต่างยกนิ้วโป้งให้เพราะเปรี้ยวมาก งานนี้มาร์กี้ได้โพสต์ภาพเดี่ยวของตัวเองลงในอินสตาแกรม โดยทรงผมของคุณแม่คนสวยนั้น เป็นการถักเปียทั้งหัว พร้อมกับสีชมพูมาแซม เพิ่มความโดดเด่นเป็นคุณแม่สุดแซ่บที่น่าสวยมากๆค่ะ เมื่อผู้ติดตามได้เห็นทรงผมใหม่ของแม่มาร์กี้แล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอสวยและน่ารักมากๆ และที่สำคัญค่ะ ยังเปลี่ยนลุคเป็นคุณแม่ที่เปรี้ยวมากๆ แถมยังแอบมีความเท่อีกด้วย ทางด้านหนุ่มป๊อกก็ไม่ปล่อยให้ภรรยาทำทรงใหม่อย่างโดดเดี่ยวค่ะ เพราะเจ้าตัวก็ได้ทำผมถักเปียเหมือนกัน นับเป็นการเปลี่ยนลุคที่ดีงามจริงๆ เพราะคุณแม่ดูสวยสดใส ใครๆก็ต่างชื่นชม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ